สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้มีเรื่องเล่านะฮะ วันนี้ขออนุญาตเป็นแบบ อัดวิดีโอไว้และ stream ให้เพื่อนๆดูตอน 1 ทุ่มนะครับพอดีวันนี้ 1 ทุ่มมีธุระเล็กน้อยนะฮะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ Facebook Gen2Boss แล้วก็ YouTube Gen2Boss กันด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับวันนี้มาในธีมของ Miniso ครับแบรนด์ยักษ์ใหญ่จากจีนในคราบของแบรนด์ญี่ปุ่น เรามารู้จักกับผู้ก่อตั้งกันก่อนนะครับมิสเตอร์ยี่นะฮะผู้บริหารวัย 44 ปีนะครับตอนนี้ Miniso ได้จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นิวยอร์กเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เรามี fun fact จาก Miniso นะฮะมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง ใน สิ้นปี 2020 เนี่ย Miniso มีสาขาอยู่ 4,330 สาขานะครับใน 80 ประเทศ ซึ่งจำนวนสาขาเหล่านี้เนี่ยอยู่ในประเทศจีนประมาณ 60% นะครับและในต่างประเทศอีก 40% มีเรื่องที่น่าสนใจก็คือจาก 2,633 สาขาในประเทศจีนเนี่ยมีเพียงแค่ 5 สาขานะครับที่ Miniso operate เอง ในขณะที่ในต่างประเทศ มีจำนวน 1,697 สาขาและมีเพียง 115 สาขาเท่านั้นที่ Miniso operate เองนะครับนอกนั้นจะเป็นในรูปแบบของแฟรนไชส์ทั้งหมด ทีนี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะ นึกว่า Miniso เป็นแบรนด์ของญี่ปุ่นนะครับจริงๆเป็นแบรนด์ของประเทศจีนที่ได้แรงบันดาลใจมาจากมูจิและยูนิโคลนั่นเอง นอกเรื่องนิดนึงนะครับ ทำไม อยากจะไปก๊อปปี้มูจิหรือยูนิโคลนะครับ มี fun fact อีกเรื่องหนึ่งก็คือเจ้าของยูนิโคลนะครับคุณทาราชิยานาอินะฮะ เขาเป็นมหาเศรษฐีอันดับที่2ของประเทศญี่ปุ่นนะครับตกจากอันดับ1ปีนี้เองนะครับเขาได้แชมป์อันดับมหาเศรษฐีอันดับ1ของประเทศญี่ปุ่น ติดต่อกันมา2ปีและในปีที่ผ่านมาตกมาเป็นอันดับที่2แล้วนะครับแพ้คุณมาซาโยชิจาก SoftBank นะครับ เรามาดูรายได้ของ Miniso กันว่าร่ำรวยขายดีกันแค่ไหนนะครับใน quarter ที่ 3 ของปี 2020 มีรายได้อยู่ที่ 2,072 ล้านหยวน หรือประมาณ 10,000 ล้านบาทนะครับยอดตกลงมาจาก quarter ที่ 3 ของปี 2019 30.7% ในขณะที่มีกำไรสุทธิอยู่ที่ 102 ล้านหยวน หรือประมาณ 510 ล้านบาท มีกำไรลดลง 74.6% เทียบจาก quarter ที่ 3 ของปี 2019 นะครับ ก็โควิดก็ทำพิษพอสมควรนะครับแต่ว่าทางเจ้าของนี้เขายังสู้อยู่นะตามหนังสือที่ผมอ่านนะฮะ ทีนี้เรามารู้จักประวัติของคุณยี่สักนิดหนึ่งนะฮะคุณยี่เป็นลูกชาวนาอยู่นะฮะอยู่ที่มณฑลเขาเรียกว่าโหเป่ยนะฮะ เขาก็มีความฝันนะฮะเขาตอนที่เขาเป็นลูกชาวนาเนี่ยเขาก็นั่งมองปฏิทินที่แบบแจกตามเทศกาลต่างๆแล้วก็แบบดูรูปเมืองใหญ่ๆนะครับอย่างเช่นปักกิ่งลอสแองเจลิสหรือแม้แต่นิวยอร์กเองก็ตามนะครับแล้วก็ฝันว่าวันหนึ่งเนี่ย เขาจะ ได้ โลดแล่นอยู่ใน เมืองเหล่านั้นหรือในเวทีเหล่านั้นนะครับ เขาจบคุณยี่เนี่ยเขาจบเศรษฐศาสตร์นะครับแล้วก็ เมื่ออายุ 21 ก็ย้ายมาที่กวางตุ้งกวางตุ้งก็ มณฑลกวางตุ้งนี่ก็เป็น มณฑลที่มีเมืองที่เรารู้จักดีก็คือกวางโจวกับเซินเจิ้นนั่นเองนะฮะตอนแรกเข้ามาที่กวางตุ้งก็มาเป็นเซลล์ขายท่อเหล็กนะ ทำไปทำมาก็ มาเปิดธุรกิจของตัวเองชื่อว่าไอยาย่านะฮะเป็นเขาเรียกว่าร้าน10หยวนหรือว่าในบ้านเราก็อาจจะเป็นเรียกว่าร้าน20บาทนั่นเอง ทำไปสักพักหนึ่งก็เริ่มรู้สึกว่าลูกค้าไม่ตอบรับอีกต่อไปนะฮะเนื่องจากว่าประเทศจีนเนี่ยช่วงหลังๆเนี่ยมีการเจริญเติบโตขึ้นมีชนชั้นกลางมากขึ้นลูกค้าเริ่มมองหาสินค้าที่มีคุณภาพมากขึ้นนะครับไม่ใช่สินค้าที่มีราคาถูกที่สุดอีกต่อไป เขาก็ ไม่รู้จะทำยังไงต่อก็ได้โอกาสไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่นนะฮะแล้วก็ไปเจอ มูจิไปเจอยูนิโคลก็ชอบนะฮะแล้วก็เลยคิดว่าเฮ้ยน่าจะมีแบรนด์แบบนี้ในประเทศจีนบ้าง นั่นก็คือจุดเริ่มต้นของ Miniso นั่นเองนะครับ ก่อนที่เขาจะเปิด Miniso เขาชวน เพื่อนคนญี่ปุ่นมาอีกคนหนึ่งนะฮะชื่อ มิยาเกะจุนย่านะครับเป็น Product Designer นะฮะ เราจะเห็นว่ามูจิเนี่ยข้างใต้บางร้านจะเขียนว่า อะไรนะ Japanese Design Product อะไรแบบนี้ Design by Japanese Designer อะไรประมาณนี้ซึ่งยิ่งทำให้หลงคิดไปอีกว่า Miniso เนี่ยเป็นแบรนด์ของคนญี่ปุ่นนะครับจริงๆแต่จริงๆไม่ใช่เป็นแบรนด์ของคนจีนนะครับแต่ว่าก็ใช่นั่นแหละว่าดีไซเนอร์เป็นคนญี่ปุ่น ชื่อว่าคุณ มิยาเกะจันย่านั่นเองนะครับ เขาเปิดสาขาแรกนะฮะ Miniso ที่กวางโจวนะครับในปี 2013 และมีเป้าหมายเปิดไปทั่วโลก เขาไม่รอช้าครับปี 2014 ขยายไปที่ ญี่ปุ่น สิงคโปร์และมาเลเซีย แล้วก็อย่างที่ทราบกันในปัจจุบันมีถึง 80 ประเทศทั่วโลกนะครับ ตอนนี้เขาเริ่มไปพัฒนาร้านของเล่นด้วยนะครับ ชื่อว่า Top Toy ก็เป็น นักธุรกิจที่ น่าสนใจเป็นบุคคลที่น่าสนใจอีกท่านหนึ่งนะครับ ที่น่าไปศึกษาเพิ่มเติมนะ มี fun fact อีกอย่างหนึ่งคือ Miniso มียอดออนไลน์เพียงแค่ 5% เท่านั้นเองนะครับ ทุกคนก็น่าแปลกใจเนาะว่าอาจจะเป็นเพราะว่า Product เหล่านี้ ไม่ได้รับความนิยมบนโลกออนไลน์หรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจเนาะก็เขามียอดขายออนไลน์เพียงแค่ 50% เอ้ย 5% เท่านั้นเองนะครับ วันนี้เรื่องราวดีๆทั้งหมดนี้อ๋อสุดท้าย อันนี้ขออนุญาตอ่าน เขาบอกว่าคุณวูจินเก๋า นักวิเคราะห์จากซูโช Security ในเมืองซูโชกล่าวว่า บริษัท Miniso เนี่ยอาจจะเผชิญหน้ากับการแข่งขันที่รุนแรงขึ้นจาก Walmart และ Uniqlo ในตลาดโลก เพราะว่าจับลูกค้ากลุ่มที่ต้องการประหยัดและมองหาความคุ้มค่าเหมือนกันนะฮะ แต่มิสเตอร์ยี่ก็ไม่เห็นด้วยนะครับ แล้วก็ตัดเรื่องการแข่งขันนี้ออกไป เขาบอกว่าตอนนี้เขายังไม่เห็นคู่แข่งที่ชัดเจน แล้วก็เขาบอกว่ามีขนาดเล็กกว่า Walmart พอสมควรและพุ่งเป้าไปที่ลูกค้าวัยเด็กกว่า และเขาเป็นธุรกิจแบบใหม่กว่า ก็เป็น ถ้าให้เดาก็เป็น character สีแดงนะจำ character สีของคนได้ไหมคนนี้น่าจะเป็นสีแดงนะฮะไม่ฟังใครทั้งนั้นนะฉันเป็นอย่างเงี้ยแล้วฉันก็มั่นใจว่าฉันสามารถจัดการเรื่องนี้ได้สำเร็จนั่นเองนะครับ วันนี้บทความดีๆที่ผมเอามาเล่าให้ฟังเนี่ยครับมาจากหนังสือ Forbes Thailand นะครับ วัน เดือนสิงหาปี 2021 นะฮะเล่มนี้นะครับ ก็ ใครอยากดูตัวเต็มก็ไปอ่านดูนะฮะ Forbes เล่มประจำเดือนสิงหา 2021 นะครับ อย่าลืมนะครับทุกคนฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Gen2Boss ทั้ง Facebook และ YouTube นะครับ แล้วก็ เดี๋ยววันต่อๆไปเรามาติดตามกันว่าผมจะมีอะไรดีๆมาฝากเพื่อนๆกันอีก วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ